สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลล์ตันหยงนะคะ ขายรถยนต์มือสอง วันนี้จะมาเสนอขายรถตู้นะคะ รถตู้โฉมปี สองพันสิบแปด นี่ค่ะโฉมนี่เลยนะคะ หน้า ตัวนี้เป็นโฉมยังหน้าสั้นอยู่นะคะ หลังคาสูง เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ รถปลดระวางนะคะ ส่วนราชการมานะคะ ลูกค้า คือได้มาทางรถ อันนี้มาถ่ายที่แคบๆนะคะ รถปลดระวางในส่วนของราชการมา ไม่อยู่ประมาณหลักหมื่นนะคะ เช่นเสียสามหมื่นสี่หมื่นจนถึงประมาณแสนหน่อยๆนะคะ อันนี้ process งานเดิมทุกชิ้นงานเลยนะคะ อย่างมาดูคันนี้นะคะ อันนี้ก็คือปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า ปี สิบแปด เลย เอ่อ ราคานะคะ ราคาเดี๋ยวไว้ให้ท้ายคลิปนะ ให้ให้ให้รายละเอียดรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ นี่เลยสวยๆเลยทำไมก็นิดเดียวนะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น มั้ง สี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ เกียร์ธรรมดา นี่เดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เดิมโรงงานเลย เดิมโรงงานเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นคอนโซลนะคะ คอนโซลแล้วนะ คอนโซลแล้วนะ คอนโซลนะ คอนโซล อ่า สภาพการใช้งานมานี่คือไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่แตกลายงานนะ ไม่ยับไม่แบบ คือไม่ชำรุดเลยนะคะ นี่เดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ เดิมที่ส่วนราชการเขาใช้งานมานะคะ รถตู้ส่วนราชการนะคะ รถนี้นะมาทั้งหมดนะคะ มันอยู่อยู่ประมาณแพ็คหนึ่งประมาณสิบกว่าคันนะคะ ลูกค้า มีทั้งเกียร์โต้และเกียร์ธรรมดาทักเซลล์ฝ่ายขายมาได้เลยนะคะ ชื่อคุณตันหยงนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ข้างล่างนะ อันนี้เป็นเบาะใหญ่ วี พี นะคะ เบาะใหญ่ วี พี เบาะไม่ต่อหัวนะ เบาะสามแถวไม่ต่อหัวนะคะ ลูกค้าสวยเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า ชิ้นงานทุกสัดส่วนสวยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้มาถ่ายในสต็อกของรถตู้นะคะ ที่จอดไว้เรียงเรียงอยู่ที่ล้างแล้วนะคะ ชิ้นงานทุกคันนะคะ ไม่มีชำรุดเดิมทุกสัดส่วนของตัวรถนะคะ ก็ได้เป็นเนี่ยนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ปลดระวางส่วนราชการมาไม่หลักหมื่นนะคะ ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะคะ แล้วแต่คันนะคะ แล้วแต่ที่เอ่อ อ่าแล้วแต่งบประมาณด้วยนะคะ ที่เขาซื้อเข้าแต่ละคันเนาะ ปี สองพันสิบแปด นะ ลูกค้าจ๋าเดิมโรงงานเลยนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ใช้งานมาแทบไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้า ท่านใดจะหารถตู้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวเซลล์ฝ่ายขายให้เบอร์ไว้ข้างล่างคลิปนะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็คือมาดูในโซนของรถตู้เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะคะ เบาะสามแถว วี ไอ พี อ่านะคะ รถจอดอยู่กรุงเทพโซนนะคะ โซนบางแคนะ เป็นศูนย์รถยนต์นะคะ ศูนย์รถยนต์เก่าแก่ของกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวติดต่อทีมขายของเราได้โดยตรงนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ทุกกลุ่มอาชีพโทรมาปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าโทรมาปรึกษาได้นะ ทุกกลุ่มอาชีพเลย เช่นนะคะ อาชีพ พนักงานบริษัทนะคะ หรือนะคะ เป็นหจกหรือจดทะเบียนพาณิชย์การค้านะคะ รับหมดนะคะ ลูกค้ารับหมดเนาะ รับหมดค่ะ รับหมดเลย มีรายได้ตรวจสอบได้รับหมดนะคะ ขายของออนไลน์ก็รับนะคะ ลูกค้านะคะ เราขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ก็ไม่ว่านะคะไงก็นะคะ ท่านใดจะใช้รถนะคะ ดาวเยอะก็ได้นะคะ ดาวน้อยก็ดีนะคะ ก็เป็นเป็นงานที่ จับต้องได้นะคะรถตู้นะคะ นะคะรถจอดอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ สามารถโอนจองเข้าบริษัทได้นะคะ เดี๋ยวเซลล์ทำงานได้เลยเนาะ ได้ความสวยความเดิมอันนี้ยกห้อยอยู่นะคะ ก็ค่ะรถทุกคันนะคะ มีใบสคบรับรองคุณภาพรถให้นะคะ ไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำนะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ ให้ความมั่นใจตรงนี้นะคะ เรารองรับทุกไฟแนนซ์สถาบันนะคะ เช่นกรุงศรีไทยพาณิชย์ธนชาตินะคะ ก็ สอบถามมาได้เลยนะคะ ท่านใดจะใช้รถนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาดูรถนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเป็นรายคันก็ได้นะคะ เพราะที่นี่รับประกันโครงสร้าง ไม่ชนไม่คว่ำนะคะ เจอซื้อคืนเต็มราคารถค่ะ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสักคันนะคะ เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ เนี่ยกลุ่มรถตู้โซนรถตู้นะคะ มาเสนอแล้วเนาะ ฟรีดาวก็ได้ ดาวเยอะได้ ดาวน้อยได้ หรือซื้อสดนะคะ รับรถกลับบ้านเลยนะคะ ซื้อสดลูกค้ามาเรียกรถแล้วรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ก็ไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สักหนึ่งช่องทางนะคะพี่มองหารถตู้ใช้งานเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวให้เบอร์ทีมขายไว้ข้างล่างนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง เนาะชื่อคุณตันหยงค่ะ อ่าเป็นเซลล์ฝ่ายขายประจำบริษัทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ